สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ เราก็ยังอยู่เรื่องเดิมนะคะสำหรับวันนี้คือเรื่องสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างแรกที่ครูจะพาวาดนะคะ ในวันนี้นะคะเขาให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D ให้เส้นทแยงมุมยาว สี่เซนติเมตรและ เจ็ดเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นเราจะต้องทำเส้นทแยงมุมนะคะ ขึ้นมาสองเส้นนะคะ เส้นหนึ่งยาว สี่เซนติเมตรและเส้นหนึ่งยาว เจ็ดเซนติเมตรนะคะ โดยเป็นเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมรูปว่าวอ่ะหนูก็สร้างเส้นแรกออกมานะคะ เส้นทแยงมุมเส้นแรกมันจะลากจากมุมไปมุมถูกไหม เส้นที่หนึ่งยาว สี่เซนติเมตร หนูก็ลากเลยตั้งแต่ศูนย์จนถึงสี่นะคะ คือเส้นที่หนึ่ง ต่อไปเส้นที่สองเขาให้ยาว เจ็ดเซนติเมตรนะคะ ก็เอามันมาตั้งฉากถูกไหม เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าว เส้นทแยงมุมต้องตั้งฉากกันนะคะ อีกเส้นหนึ่งยาว เจ็ดเซนติเมตร อ่ะ ก็ลากนะคะตั้งแต่ศูนย์จนถึงเจ็ด อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะได้สองเส้นนะคะ เส้นแรกยาว สี่เซนติเมตร เส้นที่สองยาว เจ็ดเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเอาแต่ละเส้นเชื่อมโยงหากัน หนูต้องลากด้วยไม้บรรทัดนะ แต่ว่าพอดีครูทำอันนี้มันจะง่ายกว่า อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะได้สี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปนี้ออกมานะคะ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันตามที่โจทย์เขาบอกว่าชื่อ A B C D ก็เขียนเลยว่าชื่อ A B C และ D นะคะ อันนี้คือตัวอย่างข้อแรกนะคะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สอง ตัวอย่างนี้นะคะ ครูจะเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ที่อยู่ในหน้า เอ่อ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ของเมื่อวานนี้ที่ครูให้หนูทำนะคะ ก็ข้อที่หนึ่งในหน้า ยี่สิบเจ็ด ในแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เอ็ม เอ็น โอ พี ให้มุมภายในสองมุมมีขนาด เจ็ดสิบ องศา มีด้านคู่ขนานด้านหนึ่งยาวเจ็ดเซนติเมตรอ่ะเอาแค่นี้ก่อน เขาบอกว่า ด้านคู่ขนานด้านหนึ่งยาวเจ็ดเซนติเมตรดังนั้นหนูต้องสร้างขึ้นมาก่อนเส้นหนึ่งนะคะ ให้มีขนาดยาวแปดอ่ะครูพูดผิดยาวแปดยาวแปดเซนนะคะ สร้างขึ้นมายาวแปดเซนติเมตร พอถึงแปดเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า มุมภายในสองมุมมีขนาดเจ็ดสิบองศา ถูกไหม ฉะนั้นหนูก็ต้องเอาไม้โปรเทคเตอร์ขึ้นมานะคะทาบมุมฝั่งนี้ นะคะแล้วก็จุดดูเห็นไหมมันชี้ไปหาศูนย์ตัวข้างในนะคะ ก็มองขึ้นไปจนถึงเลขเจ็ดสิบ แล้วก็จุดให้ตรงกับเลขเจ็ดสิบ เจ็ดสิบอยู่นี่นะคะจุดไว้ เสร็จแล้วอันที่สองนะคะ ก็เอาไม้โปรเทคเตอร์ ตรงจุดกึ่งกลางมาจุดไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ดูศูนย์ตัวข้างหน้าข้างนอกถูกไหมแล้วก็ลากไปจนถึงเลขเจ็ดสิบแล้วก็จุดตรงเลขเจ็ดสิบไว้ นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้หนูเอาไม้บรรทัด อันนึงนะคะมาแล้วก็ขีด ขีดหากันก่อน ทับเส้นที่หนูขีดไว้ตอนแรก อ่าเสร็จแล้วนะคะบรรทัดต่อมาเขาบอกว่า และมีระยะห่างระหว่างเส้นขนานยาว สี่จุดห้า เซนติเมตรถูกไหม ระยะห่างระหว่างเส้นขนานยาว สี่จุดห้า นะคะหนูก็เอาไม้บรรทัดขึ้นมานะคะวัด นะคะระหว่างเอ่อเส้นขนานตรงนี้เส้นขนานเส้นที่หนึ่งถูกไหมเรากำลังจะสร้างเส้นที่สองให้มีระยะห่าง สี่จุดห้า นะคะคือตรงนี้ เราก็ติ๊กไว้ นะคะ สี่จุดห้า เสร็จแล้วนะคะขีดมัน ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะหน้ายี่สิบเจ็ดนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่สองเขาให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมคางหมูชื่อว่า อี เอฟ จี เอช ให้มุมภายในสองมุมมีขนาดเก้าสิบองศา มีด้านคู่ขนานกัน ยาว หกจุดห้า เซนติเมตรและสี่เซนติเมตรนะคะดังนั้นหนูจะต้องสร้างเส้นที่หนึ่งมาก่อนเส้นที่หนึ่งยาว หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะก็เอาไม้บรรทัดขึ้นมา วาดลงไปนะคะเส้นที่หนึ่งยาว หกจุดห้า เซนติเมตร ก็คือหกเซน หกเซนกับอีกห้ามิล ก็คือ หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ อ่ะได้รูปแรกคือ หกจุดห้า เซนติเมตร เออ เส้นแรกคือ หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าอีกเส้นหนึ่งยาว สี่ เซนติเมตร ถูกไหม และมีระยะห่างระหว่างเส้นขนานยาว สามจุดห้า นะคะ ระยะห่างระหว่างเส้น อ่ะหนูก็วัดนะคะ สามจุดห้า ก็คือ สาม เซนกับอีก
คือนานที่
กับอีก ห้า มิล อ่ะหนูก็จุดไว้ สาม เซนกับอีก ห้า มิลนะคะ จุดไว้ก่อน โดยที่อันที่หนูจุดเนี่ย มันจะต้องยาว สี่ เซนนะคะ ตรงนี้ยาว สามจุดห้า
เธอก็กำหนดเลยว่าเช่น
ตรงเนี้ยจะต้องยาว สี่ เซน
แต่มันอยู่หลังตำนาน
เพราะฉะนั้นหนูก็สร้างอีกเส้นหนึ่งขึ้นมานะคะ ให้มีขนาดยาว
อยู่หลังตำนาน
สี่ เซน
หนึ่งศูนย์ และอีกอันหนึ่งก็คืออันนั้นอ่ะไอ้ฝั่งนู้นอ่ะมันอันนี้ก็สลับกัน
แบบนี้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า ให้มุมภายในสองมุมมีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ ครูก็เลยลากเส้นตรงนี้ลงมานะคะ ให้มันชนกัน ก็จะกลายเป็น เก้าสิบ องศานะคะ สองมุม เก้าสิบ องศาคือมุมฉาก ถูกไหม เสร็จแล้วก็ลากเส้นนี้มาชนกันนะคะ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้ขึ้นมา ตรงนี้ยาว สี่ เซนติเมตร ข้างล่างยาว หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ระหว่างเส้นยาว สามจุดห้า เซนติเมตร โอเคนะคะ แล้วก็มีมุม สองมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ ค่ะ แบบฝึกหัดที่ให้ทำในวันนี้นะคะ ก็ให้ทำแบบฝึกหัด หน้า เอ่อ ยี่สิบแปด นะคะ หน้าเดียว อ้าว ครูลืมตั้งชื่อให้สี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้ด้วยนะ เขาบอกว่าชื่ออะไรนะ E F G H ถูกไหม อ่า หนูก็ตั้งให้มันนะคะ ชื่อว่า E F G H อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย